อันยองอาเซโย ผมโอปป้าหน้าหมีชอบตีสล็อตนะฮะ มาพบกันอีกแล้ววันนี้ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกม อืม เรียกว่าตามกระแสแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้กระแสหนังไดโนเสาร์ออกมาใช่ป่ะ ก็เลยจะเล่นเกมไดโนเสาร์ของค่าย PG นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ไดโนเสาร์นำโชคหรือเปล่า แล้วก็เช่นเคยนะฮะ เราจะ bet กันที่หนึ่งบาทเหมือนเดิม เพราะว่าเราสโลแกนคือได้น้อยแต่ได้นะนะ ไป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 ลองดูซิว่า จึกแรก <laughs> จะเป็นยังไง มาไหมมาไหม ไม่ ไม่มาเลย ไป ไปต่อ เอ เฮ้ย มาว่ะ เกือบบาทนึง ได้อยู่ ไป ไป มา มา เข้าหน่อย เข้าหน่อย เย่ วันนี้ได้สักสามร้อย สามสิบอ่ะ อยู่ละ ได้นะ จะได้นะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เลย ไปดีกว่า ไป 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 อย่าเพิ่งท้อ อืม อืม โอ้ คูณสักหน่อยไม่ได้หรอ คูณให้กันหน่อยไม่ได้เลย เย้ อู้ มาอีกไหม มาอีกไหม โอ้โห เกือบยี่สิบอ่ะ ได้ว่ะ ไปต่อ ไปต่อ อู้ โอเค ห้าสิบตังค์ก็ดี มา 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 หน้าตามันก็น่ากลัวเหมือนกันเนี่ย คอยาวเหมือนตัวเมื่อกี้เนี่ย ไปไป อยากได้พีสปินจะมีไหม อู้ มา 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 เข้าอีกได้ไหม เข้าอีกได้ไหม ขอร้อง อยากจะเพิ่มเป็นสองบาทนะ แต่ใจมันยังไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ ขออีกสักนิดนึง เข้าอีกสักนิดนึงให้หน่อยไม่ได้หรอ อืม นิดนึง ไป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  ไปอีกได้ไหม โอเค อืมอืมอืม โอเค สองบาทไปเลย สองบาท ว้าว ไปต่อค่ะ ว้าว มาอีก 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 คูณสี่หรอ ว้าว เกือบยี่สิบแล้ว ได้สิบเก้าบาท น้ำตาจะไหล มาอีกได้ไหม ไปไปไป นี่เล่นกันแบบแป๊บเดียวนี่ก็ได้อยู่นะ ไม่ขาดทุนก็โอเค <laughs> ไปต่อ เอาไงดี เออ เอา มันเยอะจริงๆนะ มาอีกได้ไหม มาอีก ถ้าเหลือ เท่านี้นี่น้ำตาจะไหลจริงนะ จะร่วงแล้ว ลองเปลี่ยนมาเป็นบาทหนึ่งเหมือนเดิมไหมฮะ เราจะเพิ่มหรือจะลดดี คนคิดว่าไง มาหน่อย มาหน่อย ยี่สิบอะ ได้ไหมอะ มีสิบเก้าตลอดเลย อยากจะได้สักยี่สิบอะ เร็วเร็วเร็ว อุ้ย มาดี มาอีก มาอีก เอา เหลือสองร้อยแปดสิบแล้วอ่ะ พักอย่า อืม มาหน่อย อุ้ย เย้ ไปต่อเลย พอมีกำลังใจ อีกนิดน่ะ เฮ้ย มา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 วิ่งอีก วิ่งอีก วิ่งอีก อืม ปังว่ะคราวนี้ ไปต่อไปต่อ คูณห้าไปเลยได้ไหม ไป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  มีได้ก็ต้องมีเสีย มีเสียมันก็ต้องมีได้ มาเร็ว มาเร็ว วันนี้ใส่เสื้อถูกสีปะวะเนี่ย ไปต่อเลย มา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  ปึ้ง เย้ อู้หู ต่อหน่อย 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 โอ้ย อ่าลุ้น ฟังปะ อีกสักนิดนึงแล้วกัน มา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  มันแปลว่าอะไรก็ไม่แน่ใจนะ เอา จะพักแล้วนะ ครั้งหน้านี่ใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะ แบบอยากให้ลองเล่นปั่นอันไหนให้ดูว่าแบบ เออ ถ้าลงแบบทุนน้อยๆแล้วมันจะแบบเข้าบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะลองเทสให้ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ subscribe นะคะ ติดตาม มีความเห็นคิดคิดเห็นว่าไงบ้างก็แชร์ได้นะ เดี๋ยวจะเอามาปรับปรุงพัฒนาช่องนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ